Officio สรุปข่าวต่างประเทศ วันพฤหัสที่ 25 กุมภาพันธ์ 64 รัสเซีย ปูตินกล่าวให้ FSB ดูแลการคุกคามจากต่างประเทศ นิวยอร์ก ชาวจีนชื่อนายเสี่ยง ถูกชกจนฟันหัก เหยื่อรายใหม่จากการถูกทำร้ายที่อาจจะเกี่ยวข้องกับกรณีของไวรัส ซึ่งปีที่แล้วมีมากถึง 29 คนในนิวยอร์ก เกาหลีใต้เริ่มฉีดวัคซีนที่ได้จากแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศ คาดพฤศจิกายนนี้จะทั่วถึง รัสเซีย FSB เนี่ยมันเป็นหน่วยงานที่ เกี่ยวเนื่องกับ KGB เหมือนกับเป็นหน่วยงานที่ต่อเนื่องมาจาก KGB ปัจจุบันก็ชื่อว่า FSB ปูตินนั้นพูดถึงการคุกคามจากต่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในประเทศรัสเซียแต่ ก็ไม่ได้ระบุว่า เป็นใครนะ เกาหลีใต้ วัคซีนที่เขาฉีดเนี่ยเป็นวัคซีนที่ผลิตในประเทศเกาหลีใต้เหมือนกับได้รับลายเส้นมาแบบนั้น ครับวันนี้ก็สรุปข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยจ้า